มาครับผม รีวิว iPhone สิบสอง เครื่องเดิมทุกอย่างนะครับตำหนินิดนึงตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อัปเดต iOS เวอร์ชันสิบแปด แล้วเรียบร้อย อัปเดต iOS เวอร์ชันสิบแปด แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตำหนิก็คือมันจะมีจอจุดดำนิดนึงนะครับ ก็ไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะครับ ตัวของ Face ไอ ดี ทำงานปกตินะครับ จอเดิมแท้นะครับ กล้องแท้ทุกอย่างแท้หมดนะครับ มีโหมด Two Tone นะ เอาไปราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสอยากหาจอจุดนะครับ เวลาเราใช้งานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าทัชสกรีนปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่า ตัวปกติเป็นพันนะครับ เอาไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้งานอย่างเดียวนะ ตัวนี้ Face ไอ ดี ทำงานปกตินะครับ แล้วก็เป็นเครื่องโมเดลไทยนะ ไม่ใช่โมเดลนอก ถ้าใครซีเรียสนะครับว่ามันเป็นโมเดลนอกโมเดลไทยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลไทย เออ เผื่อบางคนแบบอยากได้โมเดลไทยราคาถูกๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าโมเดลนอกมันแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะครับ มันก็ iPhone เหมือนกัน แต่ราคามันอาจจะถูกกว่ากันนิดหน่อย เพราะว่าคนเราติดเรื่องของโมเดลไทยนะครับ แล้วก็โดนกลุ่มตลาดบางคนปั่นได้ว่าเอ้ยโมเดลนอกมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ เออ มันเป็นเรื่องของการตลาดนะครับ มีได้เปรียบเสียเปรียบนะ สุขภาพแบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังโอเคดีอยู่ใช้งานได้ อ่า ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ นะ โอเคดี โอเคดี แล้วก็ อ่า อ่ะ นี่ โมเดลไทยนะครับ iOS เวอร์ชันสิบแปด โมเดลไทยความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ รองรับซิมทุกเครือข่ายนะครับ ไม่ได้ติดอะไรเรื่องของกล้องนะครับ ก็ยัง สวยอยู่นะครับ ด้วยความที่มันรูรับแสงใหญ่นะครับ จริงๆ ตัวนี้รูรับแสงเท่ากับ iPhone สิบสาม นะครับ ต่างกันที่เซ็นเซอร์อย่างเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้กล้องหน้านะครับ นี่กล้องหน้า เออ นี่กล้องหน้านะ มี ultra wide มีอะไรทุกอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ แปดพันห้าร้อย บาท ราคานี้รวมส่งนะครับ มีแค่ตัวเครื่องแบตเตอรี่ก็ยังอืดๆอยู่นะครับ ผมซื้อมาน่าจะสองอาทิตย์แล้ว ซื้อซื้อมาไว้นานแล้วนะครับ ปิดเครื่อง แบตก็ไม่ไหลนะครับ ก็เหลือ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขนาดซื้อมาสองอาทิตย์แล้วนะ เออ นะ เรื่องของการรองรับทุกอย่างก็นะครับ เหมือนเครื่องอื่นปกตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ รองรับ ห้าจี หก อ่า รองรับ ห้าจี นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ บอดี้ข้างๆไม่มีรอยนะครับ ตูดชาร์จก็อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับ ตามการใช้งานนี่นะครับ อ่า ไม่มีรอยนะ ไม่มีรอยนะ ฟึบฟึบเป็นไง นี่ไม่ไม่มีรอยนะ สนใจนะครับ ติดต่อ Facebook สรวิชญ์ กิจสมบูรณ์นะครับ ถ้าดูคลิปบน YouTube ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิป YouTube นะครับ ถ้าดูบน TikTok ลิงก์ Facebook อยู่หน้าช่อง TikTok นะครับ ซื้อผ่าน อ่า ซื้อขายผ่านทาง Facebook เท่านั้นนะครับ ผมไม่มีไลน์ อ่า ไม่ได้ทำไลน์ไว้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ แปดพันห้าร้อย บาทกับ iPhone สิบสอง